Pattaya Heat เดือดทะลุปรอท แค่ซื้อตั๋วเข้าไปดูนักแสดงก็คุ้มแล้วครับแชร์ให้กับช่องยอดนิยมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ทางช่องนะครับได้ทำคลิปดีๆมานำเสนอเพื่อนๆกันอีกนะครับขอบคุณมากครับ ในเนื้อหาของ Pattaya Heat ก็คือจะเป็น จ่าชัยนะครับที่เป็นตำรวจวัยใกล้เกษียณละ เขาก็จะเล่าเรื่องประสบการณ์ในชีวิตของเขาที่ อยู่คุมพื้นที่ในพัทยาซึ่ง ในตัวหนังเนี่ยออกแบบให้พัทยาเป็นเมืองแบบเป็นเมืองมาเฟียเป็นเมืองธุรกิจมืดสีเทาโดยที่ มี นายตำรวจชั้นประทวน เก่าๆคนหนึ่งที่ชื่อจ่าชัยเนี่ย ดูแลอยู่ในถนนเส้นนี้แล้วก็มี มาเฟียใหญ่ก็คือ ไซมอนที่รับบทโดย พี่จ่อยอนันดานะครับ แล้วก็จะมีพล็อตที่ จะต้องมีการขนทองนะครับกลับมาที่พัทยา โดยที่ในระหว่างการขนทองนั้นก็จะมี จี นะครับที่รับบทโดยคุณพลอยเชอร์มานนะครับก็จะ เป็นในเรื่องเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็นแม่หมอนะครับแต่จริงๆคือเป็นคนที่บงการทุกอย่างในเรื่อง ดึงพี่น้อยวงพรูดึง พวกมือปืนนะครับมาช่วย ในการแย่งชิงทองจากจากไซมอนซึ่ง ตัวไซมอนเนี่ยเป็นมาเฟียก็ต้องการที่จะใช้ นายตำรวจนะครับที่ เป็นนายตำรวจสีเทานะครับอย่างจ่าชัยเนี่ยให้ไปขนทองจาก สอบสวนกลางที่เขาเก็บ เก็บหลักฐานที่ทองที่เคยถูกตำรวจ ยึดไปนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย พี่น้อย ในเรื่องอก็ชื่อหกนะครับก็ทำงานผิดพลาดโดนตำรวจยึดทองไปได้ก็เลย ถูกลูกน้องของ ไซมอนเนี่ย ควักตาออกไปข้างหนึ่งนะครับซึ่งเป็นก็เป็นความแค้นของ หกในเรื่องนะครับหรือว่าพี่น้อยที่อยากจะกลับมาล้างแค้น ไซมอน คือพล็อตเรื่องก็ ไม่ได้มีอะไรหวือหวาครับเป็นการเล่าเรื่องง่ายๆแต่ว่า ความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้สำหรับผมนะครับ คือ มันมีกลิ่นอาย ภาพที่เป็นแบบเหมือนหนัง ฮ่องกง หนังแอคชั่นแก๊งสเตอร์ฮ่องกงยุค แปดสิบ เก้าสิบ ที่แบบ เปิดรถตู้มาแล้วก็วิ่งถืออาวุธมาไล่ ต่อสู้กันตามท้องถนนหรือว่า ตามร้านอาหาร ที่เป็นฉากของท้องเรื่องซึ่งซึ่งในเรื่องก็คือก็คือพัทยานะครับตรงถนนที่แบบ มีร้านมีนักท่องเที่ยวต่างๆมากมายเดินพลุกพล่าน ภาพยนตร์ก็จะ มีกลิ่นอายประมาณอย่างนี้ซึ่งพอพอไปดูชื่อผู้กำกับก็เป็นผู้กำกับชาวฮ่องกง นะครับแล้วก็ ในฉากบู๊แต่ละฉากเนี่ย ผมนั่งดูจน end credit คนที่เป็นผู้ช่วย ในการออกแบบ acting designer ก็คือคือคุณก๊อตจิรายุ ก็ร่วมอยู่ในทีมที่ออกแบบ แอคชั่นด้วยแล้วก็ทีมแอคชั่นก็เป็น ทีมเดียวกับ พวกซีรีส์เกาหลีนะครับก็เลยดูมีความแบบ สมจริงสมจังแล้วก็สนุกต่างจากหนังไทยที่เป็นหนังแอคชั่นเรื่องอื่นๆทั่วไป จุดหนึ่งที่ เซอร์ไพรส์ก็คือ เอ่อหนังเรื่องนี้ ใช้ทุนสร้างถึงหนึ่งร้อยล้าน ซึ่งพอเราดู production จริงๆแล้วก็โอเคก็ ก็มองว่า ลงทุนสูงแหละแต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่ามันไปแพงที่ค่าใช้จ่ายมันไปแพงที่ตัวนักแสดงหรือเปล่าเพราะว่าเป็นแบบ เบอร์ต้นๆของวงการภาพยนตร์ไทยเลยแล้วก็ นักแสดงที่ผมชอบมากที่สุดในเรื่องนะครับก็คือ เอ่อคุณก๊อตจิรายุนะครับในเรื่องก็ชื่อทศเป็นนักฆ่านะครับ ผมชอบ วิธีการ สื่อสารเป็นตัวละครทศของของคุณก๊อตคือเขาพยายามที่จะดีไซน์ character ของ คนที่ออกจากคุกมานะครับด้วยความที่เป็นนักฆ่าแล้วไปไป ทำงานแล้วก็ติดคุกแล้วพอออกมาก็ ยังมีความเป็นนักฆ่าอยู่ในอยู่ในตัว ครับ แล้วก็มีการฉากระเบิดอารมณ์ดราม่าว่าแบบไม่ขายยาก็ฆ่าคนทำได้แค่นี้ ผมว่า ช็อตเนี้ยของ ของในเรื่องเนี่ยเออมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยวิธีการระเบิดพลังของเขาวิธีการอินความเป็นตัวละครของก๊อตเนี่ย โหดีมากๆละเอียดมากๆแล้วในฉากที่เป็นฉากบู๊อะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาดีไซน์ขึ้นมาเองหรือเปล่าว่าเขาในในเรื่องคือเขาสามารถยิงปืนได้ทั้ง มือขวาแล้วก็มือซ้ายวิธีการ สลับ โยนปืนไปทางซ้ายแล้วก็สลับมาทางขวา ออกแบบวิธีการ วิธีการต่อสู้ได้แบบ คือมันดูเท่มากดูเป็นเป็นนักฆ่ามืออาชีพมาก ซึ่งตรงนี้ต้องต้องชื่นชมเลยคือแล้ว เขาจะ keep character เอ่อนักฆ่าแบบในเรื่องนี้คือไม่หลุดเลย แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า Pattaya Heat เนี่ย เป็นหนังแอคชั่นที่มีความกวน มีความกวนอยู่ในอยู่ในตัวเองตลอดเวลาจะมีฉากที่ทำให้เราแบบ เออขำ มีมุกตลกมี comedy แทรกเข้ามา อยู่อยู่เป็นระยะระยะ นะครับก็พอได้ยิ้มพอได้ยิ้มนะครับแต่ว่าไม่ไม่ได้หลุดจากโครงสร้างเดิมของหนังที่เป็นหนังแอคชั่นแบบบู๊ล้างผลาญ ตัวละครที่ผมชอบอีกตัวนึงก็คือเอ่อ พี่น้อยวงพรู ลักษณะการแสดงของพี่น้อยวงพรูเนี่ยเท่าที่ผมดูมาจากหลายรายการหรือว่าที่พี่น้อยเขาให้สัมภาษณ์ก็เป็นลักษณะที่เรียกว่า method acting นิดๆหน่อยๆแต่ ภาพจำของผมคือพี่น้อยแสดงหนังบู๊ที่ไรวิธีการพูดเขาจะเหมือนเดิมวิธีการเว้นวรรคเขาจะแปลกๆคล้ายๆกับ ขุนพันธ์ภาคแรกที่พี่น้อยมีฉากดราม่ามีฉากแบบบทพูดโต้ตอบกับขุนพันธ์
เหรอ รักษาความยุติธรรมนั่นเหรอ
วิธีการขยับปากวิธีการระเบิดอารมณ์ของพี่น้อย ก็คล้ายๆกับเรื่องนี้ ซึ่งผมเลยไม่แน่ใจว่า เขาตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นหรือว่า มันเป็นเทคนิคในการแสดงของของของพี่เขาเอง ซึ่ง พอเอามารวมๆกับนักแสดงคนอื่นในเรื่องนี้ก็ ก็กลมกลืนไปด้วยกันได้แต่คนที่โดดกระโดดขึ้นมาเลยน่าจะเป็น คุณอนันดา ที่ในเรื่องรับบทเป็น ไซมอนอนันดาในเรื่องนี้จะเล่นลักษณะเหมือน over acting แบบ over acting ไปเลย เหมือนจะให้ตลกแต่ก็ไม่ ไม่เชิงตลกมันจะมีความกวนสอดแทรกอยู่ในความเป็นไซมอน เอ้ยผมไม่แน่ใจว่าคือนักแสดงกลุ่มนี้คือดีไซน์เองหรือว่ามันมันเป็นการ brief มาจาก ผู้กำกับให้ character มันโดดเด้งกันไปแต่ละทางแต่ละทางแบบนี้ แต่พอมารวมกันก็ดูกลมกล่อมนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้จับผิดอะไรโดยส่วนตัวคือผมชอบผมชอบเพราะว่าการที่ผมซื้อตั๋วเข้าไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ยหลักๆเลยคือเข้าไปดูนักแสดงกลุ่มเนี้ย เป็นนักแสดง เซตโปรดของผมเลยอนันดา ก๊อตจิรายุพี่น้อยวงพรู รวมถึงพลอยเชอร์มานด้วยก็ในเรื่องนี้คือพลอยก็คือ พลอยก็คือเป็นพลอยครับนักแสดงระดับพลอยนี่คือเล่นอะไรมันก็ ก็เป็นตัวละครนั้นๆอยู่แล้ว ส่วนตัวรู้สึกว่ากระแสหนังเรื่องนี้ไม่ไม่ค่อยแรงจะเงียบมากๆทั้งๆที่เป็นหนังที่ ลงทุนสูงนะครับแล้วก็เป็นนักแสดงเบอร์ใหญ่ๆของประเทศไทยทั้งนั้นเลย นะครับก็ ถ้าเป็น คนที่ชอบดูหนังบู๊ นะครับหรือว่าชอบ นักแสดงกลุ่มที่ผมบอกไปข้างต้นเนี่ย ซื้อตั๋วไปดูนี่คุณจะไม่ผิดหวัง แต่ว่าสำหรับพล็อตอย่าไปคิดเยอะ มันคือมันมันคือภาพยนตร์ มันคือ ถ้าเราดูแล้วเรารู้สึกสนุกเรามีความสุขมันก็เป็นหนังที่ดีสำหรับเรานะครับ สำหรับผมคือหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดีสนุก นะครับก็เอาใจช่วย ทีมงาน Pattaya Heat นะครับแล้วก็นักแสดงทุกคนให้ รายได้หนัง มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าเท่าที่ดูจากกระแส อันตอนนี้ผมว่าน่าจะยังไม่ถึงร้อยล้านน่าจะยังก็ฝากเพื่อนๆ เข้าไป ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในโรงกันด้วยนะครับ แค่คุณซื้อตั๋วเข้าไปดูนักแสดงกลุ่มนี้ ก็คุ้มเลยครับ สวัสดีครับ